ก่อนนะฮะช่วงคอยรถนะ
นี้ก็ปรับสนามใหม่กันอยู่ก่อนครับ
นักแข่งจะได้ safe ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าตะบี้แต่บันแข่งอย่างเดียว
มาปรับสนามโดยฟอร์ด
มีหลุมมีร่องตรงไหนกบได้อะไรได้กบนิดนึงนะฮะขอบคุณนะครับพี่ยอดครับ
สองเผา
นี่ขยับคาร์ดแล้วไม่มีไหมมากี่ครั้งก็แข่งแล้วป่ายุบใน
ปรับสนามกันก่อนครับปรับสนามใหม่
คนที่ลงไม่ได้คือเจ้าอิดลงไม่ได้นะครับคลาสนี้ลงไม่ได้เอาเด็กใหม่ๆนะฮะเด็กใหม่ๆนะครับ ขออย่างเจ้าอิดเจ้าอัดนี่ทีละนี่ไม่ได้เลยนะฮะ นะไม่ได้เลยเพราะว่าให้เด็กใหม่ๆป่ายุบได้ฉายแสงมั่งให้ได้เกิดมั่งมา
ก็ รอ ชม รุ่นต่อไปก็ปรับสนามกันก่อนครับ
แบงค์อ่ะแบงค์ป่ายุบอ่ะ
โดย เชลฟอร์ด
แบงค์ป่ายุบอ่ะแล้วแต่งตัวมาดิมา ตามตังมาหน้าเกตเลย 300แล้วเด็กใหม่ๆไงมาแบงค์ป่ายุบมา
6601 นะ
มาเลย เอาตังมาหน้าเกตเลย300
ชมบรรยากาศรอบสนามกันไปก่อนครับ
ดีเจผมขอเสียงแบบกระชากหัวใจหน่อยนะแบบ แดนฝรั่งแบบตับตับอะ ฮิปฮอปอะไรงี้ก็ได้ มาเด็กป่ายบมาเด็กป่ายบมาแล้ว เด็กใหม่ๆป่ายุบมาจ่ายตังค์หน้าเกตก็ได้มา จะก่อนทำรุ่นเนื้อนะ2 3 4คันให้แข่งก่อนแหละมาเลย
รุ่นต่อไปก็จะเป็นรุ่นเจ้าถิ่น
เพราะว่ากำหนดรุ่นไว้แล้วไงไม่ยกออกนะครับเพราะว่าน้องๆเตรียมตัวมาแล้ว
รุ่นเจ้าถิ่นนะครับ
เอ้ยช่างใหม่ไม่ได้แม่
เรามายงอยู่ที่ ขอบสนามกันไปเลยครับ
ไอ้ช่างใหม่ได้ก็ส่งช่างแบงค์ไปประกบเลยเว้ย <laughs> มาเด็กป่ายุบล้วนๆครับมาเลย สวัสดีพี่โจทางหลวงครับสวัสดีครับนะนี่วีพีระยองสวัสดีจ้า
เรามาดูฟอร์ด 6610 กันก่อนครับ ปรับสนาม
มาเด็กป่ายุบมาได้ฉายแล้วช่างกรทำรุ่นให้แล้วเร็วไปเข้าเกตเลยสมัครไม่ทันเดี๋ยวไปจ่ายตังค์หน้าเกตเลยพี่เลี้ยงตามตังไว้300แจกถ้วยทุกคนเลย
เผา
สมกับลำโพงที่ทำมาล้านหนึ่งหน่อยเฮ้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  เด็กป่ายบในเข้าเลยครับป่ายบในเดี๋ยวไปเก็บตังค์หน้าเกตแล้ว
แจมนะ
โยโยโย โย โอ้ดังดีไว้มันไว้ชอบไว้เฮ้ย เดี๋ยวเป็นเจดีก่อนตอนนี้ ตอนนี้ขอคอยนักแข่งก่อนแล้วปรับสนามด้วยเนาะวัยรุ่นป่ายุบครับเด็กป่ายุบล้วนๆเข้ามาเลยมือใหม่ๆคัดจูเนียร์แล้วช่างก่อนทำรุ่นให้แล้ววันนี้เด็กป่ายุบได้ฉายได้ฉาย โย่เฮ้เฮ้ แม่งน่ามีพิตตี้ย่อชิบหายเลยว่าน่านอนนะ มีพิตตี้ย่อจะดีแน่นอนนะ เย่ เอามา 3,000 นี่ช่างกรโทรแป๊บเดียวถึงเลยเนี่ยแล้ว 1,500 ก็ได้มา น้องเตยจะย่อเหรอ โอ้ย เดี๋ยวก็หุ่นดีใหญ่ น้องเตยนั่งสวยๆดีกว่า ย่อเฮ้ยเฮ้ย ได้ เออ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ที่เคไว้เข้าไปนะเป็นผู้หญิงนะครับ